You may be happy with the skyscraper, but I'm happy with cabin in the world. You say you wanna go around the world, but I need a short time for come home again. And now, and now.
เงินเดือน
เดือนแรก
ครับผม สาธุลูกมีมือไงมัน
Sometimes you may be missing someone when you're tired. Whenever you just go and find him or her. But when I'm tired, there's only one thing I do. I do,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  I do. To do something for take back a stronger again. And now, and now, hello, hello, เฮ็ดอีหยังอยู่นออีแม่
ใช่ค่ะภูมิใจด้วย เพราะว่าแม่อยากให้ลูกเป็นผู้ชายเป็นทหารอยู่แล้วค่ะ อยากให้เขารับราชการเรื่องอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่แบบว่าเกี่ยวกับแบบเนี้ย
รับใช้ชาติ
รับใช้ชาติอะไรก็ได้ แม่อยากให้ลูกเป็นทุกคนอ่ะ ทั้งคนโตคนเล็ก คนโตถึงเขาจะได้เป็นแค่พลทหารก็ดีใจภูมิใจมากๆแล้วค่ะ สมใจอยากให้เป็นค่ะ <laughs> เขาพัฒนาขึ้นเยอะค่ะ <laughs> เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความรับผิดชอบขึ้น
ครับ
ดีใจภูมิใจจ้ะที่ว่าเขาได้เงินเดือนเดือนแรกมาให้แม่ จากที่เราก็ใช้ร่วมกันมานาน <laughs> นี่คือเดือนแรกเลยที่เขายื่นเงินให้ได้เยอะขนาดนี้ค่ะ
จะได้ไปให้
จ้ะแล้วก็จะแบ่งให้ลูกเขาด้วยหลานๆใช้ด้วยค่ะ แม่ก็ไม่ได้ใช้คนเดียว
ซื้ออาหารการกิน
แบ่งให้เขา
มีซื้อนมซื้ออะไรเพราะลูกเขาก็ยังเล็กอยู่นะครับ
ไว้ให้เขาเก็บไปโรงเรียนให้ลูกหลานไปโรงเรียนด้วย
แม่ดีใจจ้ะที่ลูกเป็นทหารจ้ะดีใจหลาย ดีใจมากๆบ่มีแนวอื่นเลยที่เว้าได้นอกจากคำว่าดีใจเท่านั้นละจ้ะดีใจ ภูมิใจดีใจภูมิใจที่ลูกได้เป็นทหารที่ลูกแต่งชุดทหาร ดีใจจ้ะเพราะว่าลูกไปทำงานหาเงินมาก็หลายเที่ยแล้วแล้วก็ได้ให้มาแล้วก็นี่เป็นเงินเดือนทหารเดือนแรก <laughs> ที่เขาเอามาให้ ดีใจภูมิใจโอ้ยไม่มีอะไรจะบรรยาย <laughs> นั่นแหละจ้ะ
ผมพลทหารสารโรจน์ จันทบุญ รู้สึก ตื้นตันใจครับวันนี้ ได้ เงินเดือนครับ เดือนแรก ในการเข้ามาเป็นทหาร ได้ นำเงินมา มอบให้แม่ครับเป็นเงินก้อนแรกของผมด้วยที่ให้แม่ทั้งชีวิตที่เกิดมามีแต่ขออย่างเดียวไม่เคยให้ ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึก พูดไม่ถูกครับพูดไม่ออก มันอยู่ข้างในหมดนะครับ ผมก็ขอบคุณกองทัพบกครับที่ มอบโอกาสดีๆให้ผมมอบสิ่งดีๆให้ผม ผมจะทำให้ดีที่สุด
จริง